สวัสดีครับผมผมคิออสคุณคารถซิ่งแล้วนะผมวันนี้นะครับผมมีรถสปอร์ตสายพันธุ์อเมริกันนะครับผมมาให้ดูให้ชมอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะผมใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่เป็นสายพันธุ์อเมริกันนะที่เป็นตัว เครื่องประหยัดประหยัดหน่อยนะผมแต่ว่าได้ look ของตัวที่จอด supercar parking นะผม วันนี้หามาให้แล้วนะนี่คือรถที่หลายๆคนกำลังมองหาแล้วก็ข้อดีในการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมก็คือ รถแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะผมท่านไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปหาของไม่ต้องไปเหนื่อยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ขับนะผมมาซื้อที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมซื้อปุ๊บได้ขับปั๊บอ่านี่คือข้อดีนะผมก็เหมือนเดิมนะฮะคลิปวิดีโอของผมนะผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปก็คือผมอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะผมได้เห็นสภาพรถจริงๆตัวรถจริงๆว่ามันเป็นสภาพแบบไหนนะครับผมสามารถตัดสินใจได้เมื่อท่านดูคลิปวิดีโอจบนะผมในกรณีที่ท่านไม่มีเวลามาอยู่ไกลอ่าเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะผมไปดูกันสำหรับเจ้า Ford Mustang นะครับอ่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว ห้าพัน นะผมแต่ว่าโฉมที่แต่งคือตัว ห้าพัน เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผม เอ่อมองว่าเป็นรถที่แต่งเต็มมากนะแต่งมาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวมาไล่ของแต่งกันดูเนาะฝากระโปรงนะผมเป็นตัว จี ที ห้าร้อยนะผมตัว จี ที ห้าร้อยอ่ากันชนหน้านะผมเป็นตัว จี ที ห้าร้อย แล้วก็คาร์บอนเนี่ยโอ้โหทุกจุดที่สามารถใส่ได้นะผมเป็นคาร์บอนคุณดูขนาดแผงข้างในนะตรงนี้นะยังเป็นคาร์บอนนะผมคิดดูโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวคาร์บอนโลโก้งูนะครับอ่าโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะผมขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้ล้อนะผมเป็นล้อนิสขอบยี่สิบนะผมล้อนิสขอบยี่สิบเอ่อเบรก BREMBO นะผมพร้อมจานนะผมว่าของแต่งคันนี้น่าจะต้องมีหกแสนได้นะอ่านะผมเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันไปเนาะแก้มเป็นตัว จี ที สามห้าศูนย์นะผมแล้วก็มีโป่งด้วยนะมีชุดโป่งครับผมมาโลโก้ ห้าจุดศูนย์ จัดให้ครบแล้วก็สเกิร์ตตรงนี้เป็นตัว จี ที ห้าร้อยนะครับผมตัว จี ที ห้าร้อยนะเอ่อครอบข้างเป็นคาร์บอน Kevlar นะผมครอบข้างกระจกเนาะคาร์บอน Kevlar ครบจบแน่นอนแล้วก็มีโป่งหลังแก้มโป่งหลังด้วยอ่าล้อหลังก็เป็นล้อนิสนะผมขอบยี่สิบเหมือนกันนะผมแล้วก็เป็นเบรก BREMBO เหมือนกันพร้อมชุดจานนะครับแล้วก็มีคาลิปเปอร์ที่แยกนะดิงนะ
ใช่พี่
คาลิปเปอร์แยกให้แล้วเรียบร้อยจัดส่งให้แล้วเรียบร้อยนะผมลูกค้าไปก็คือไปใช้งานได้เลยนะอ่าแล้วก็มีตัว ชุดชาร์กตรงนี้นะผมตัวนี้ก็เป็น pure carbon นะเป็น pure carbon สวยมากนะผมสวยมากเลยไม่ลอกไม่อะไรนะอ่าเนียนจัดผมบอกให้ฮะแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะผมเป็นทรง จี ที ห้าร้อยอ่าทรง จี ที ห้าร้อย แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นคาร์บอนคุณคิดดูเลยโอ้โหถ้าไปหาเองไปทำเองนะผมบอกเลยโอ้โหเสียเวลาจัดนะนานกว่าจะได้ขี่ได้ขี่นะนี่โลโก้งู มันหนามากเลยดิ
หนาพี่
เออหนาเลยอย่างดีเลยผมอย่างดีเลยเอ้ยงูกัดมือไอ้ยี่ อ่านะครับผมแล้วก็ เอ่อชุด rear bumper หลังก็เป็นคาร์บอนนะผมท่อเป็นชุดท่อไทเทจริงนะ
ใช่พี่
อ่าท่อไทเททั้งเส้นนะครับผมทำออกสีให้แล้วเรียบร้อยนะผมบอกให้เลย รอ ล่ำสุขุมนุ่มลึกนี่สำหรับเจ้า Ford Mustang คันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องอ๋อให้น้องดิงเปิดฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นนะ เปิดห้องเครื่องดูห้องเครื่องกันหน่อยเนาะ เปิดดูห้องเครื่องกันหน่อยนิดนึงนะครับอ่ามาดูเด้ใต้ห้องเครื่องนี่มีอะไรนะผม น้องบอกว่าทำปลดล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยได้ไหมดิงใช่ไหม
ใช่พี่
อืมเนาะ ปลดล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ ฝากระโปรงนะผมเป็น เอ็ม พี Concept นะ แล้วก็ชุดกรองนะผมเป็นชุดกรองแต่งนะชุดกรองแต่งชุดกรองเปลือยนะผมยี่ห้อนี้นะผม รู้กันดีอ่ะของเขาดีมาตรฐานจริงนะครับแล้วก็มีค้ำที่เป็น Mustang จี ที นะผมห้าร้อยโอ้โหคุณดูเลย ไม่รู้จะแต่งตรงไหนอีกแล้วรถอ่ะมันก็ครบหมดแล้วนะผมว่านะในมุมที่แต่งรถได้แล้วก็เหมือนเดิมครับผมรถนะผมโครงสร้างเดิมๆเนี่ยผมมีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ มีเขาเรียกอะไรรอยสปอตเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดอ่าชี้ให้ดูใกล้ๆนะผมสำหรับใครที่ชอบสไตล์การซื้อขายรถแบบนี้นะผมมาดูได้ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมชัดเจนตรงประเด็นแน่นอนนะผมมาสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ไกลนะไม่มีเวลามาบอกพี่ออสรถชนหรือเปล่าดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมนี่ชี้ให้ดูใกล้ๆผมนี่เป็นตัวเลขนะเรียว number เอ่อ serial number นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Ford นะผมมารถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผม นี่เนียนๆเลยป่ะตรงนี้ไปดูภายในกันนิดนึง นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสปอร์ตที่เป็นสองประตูนะผมแต่ว่าเป็นสี่ที่นั่งนะแล้วก็เป็นที่นั่งที่ใหญ่มากนะผมเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งนะผมที่ว่าผมชอบ Ford Mustang เพราะว่า มันใช้งานได้จริงมันใหญ่จริงนะครับอ่ามันนั่งได้จริงนะ ใช้งานได้จริงเบาะข้างลงข้างหลังคุณดูเลยเนียนกริบอ่าสภาพยังกับป้ายแดงเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นเออเขาเรียกอะไรอะข้อเบรกมือเลยทิ้ง
ใช่พี่
เชลบี้โอ้โหดูเก็บรายละเอียด สุดจัดประหลัดบอกผมบอกแล้วนะนี่เนียน โลโก้โลโก้ม้านะครับ เบาะเบิดภายในอ๋อแล้วก็มีพรมนี่ นี่ชุดนี้ก็หลายตังค์นะนี่ ใส่ให้เต็มคันเลยนะผมใส่ให้เต็มคันนะเป็น push start นะผมกุญแจแบบนี้นะเดี๋ยวผมไปดู กุญแจนี่ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless เนาะเฮ้ยอย่าบอกหุ้มคาร์บอนมาอีก
ใช่
โอ้โห
ไอ้กุญแจกุญแจสำรองก็คุมคาร์บอนเหมือนกัน
ดูดิ หุ้มคาร์บอนอีกกุญแจสองชุดนะผมหุ้มคาร์บอนทั้งสองชุดโอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเนาะ อ่านี่ เป็นรูปม้าตรงนี้นะครับผมจอ Android รองรับคาพง CarPlay ครบ ทุกเซตเลยนะ auto วน loop โอเคนี่ เดี๋ยวผมมาลงอะไร multifunction ครบเลยนะครับผม นี่เสียงท่อนะเสียงท่อนะมาดู ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม ทุมๆพอๆดีนะผมขับแบบผู้ดีเขาเรียกขับแบบผู้ดีนะฮะขับแบบผู้ดีขับแบบผู้ดี ดูเลยอ๋อเดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้หน่อยเนาะเช็คระบบไฟหน่อยเผื่อว่าใครที่อยู่ไกลๆนะผม ว่าระบบไฟใช้ได้ทั้งหมดไหมนะครับลองดูลองดูลองดูดิ ได้ทั้งหมดไหมนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะผมปรับข้างไฟฟ้าเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม นี่ดู เนียนเลยดู ไฟเฟยติดหมดนะใช้ได้หมดเนาะผมขออนุญาตปิดนี่นิดนึงนะผมเครื่องเครื่องเดินเดินนิ่งๆนะนิ่งมาดูหน่อยเครื่อง เครื่อง <coughs> เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะผม เดินนิ่งๆเลย อ่า พอปิดเครื่องดูเหลี่ยมดูทรงหน่อยนี่คือข้อดีนะผมมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ ไม่มีถอดของครับผมมีแต่ใส่เพิ่มให้เนาะให้เป็นเป็นรถที่ออกไปจากเราแล้วสวยพร้อมใช้จริงๆนะผม เนียนเลยคุณดู นี่ดูไฟตรงออกหูนะออกครบเลยนะผม ออกครบออกครบออกครบนะมาดูไฟท้ายน้องดิ้งมา ไฟท้ายนี่ดู ไฟ เออได้อยู่ครบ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  นี่นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่อยู่ไกลนะผมว่าทรงมันได้อะคันนี้แต่งแล้วมันมันดูสุดดีอะ ดูเนียนดูดูเนียน ไฟออกหูออกครบนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะผมเป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อย เฮ้ยเหลี่ยมทรงได้อยู่นะผมว่าผมชอบนะ อ่าเผื่อว่าพี่ๆน้องๆท่านใดนะผมกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะผมไม่ว่าจะเอาไปเจาะเอ่อเอาไปขับเอาไปขี่นะผมเอาไปไว้ เพื่อ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เสริม เสริมอะไรเหรอวะพี่นี่
เสริมบารมีอะพี่
สามบารมีนะ <laughs> คลิปมันเลียวจัดนะผมเออเขาเรียกอะไรเป็นเป็น power สำหรับตัวเราจริงเนาะว่าครั้งหนึ่งเราก็ซื้อได้เราก็ได้ขับรุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะในมุมหนึ่งก็คือผมเห็นพี่ๆเพื่อนน้องๆหลายๆท่านนะผมที่เขาพยายามเขาทำงานนะผมด้วยความทุ่มเทของเขาในวันหนึ่งเขาก็สามารถซื้อรถสปอร์ตที่ไปขับได้มันเป็นความภาคภูมิใจนะผมตัวผมเองผมเห็นใครขับรถสปอร์ตนี่ผมก็แอบจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปนะเออสวยดีอะไรเงี้ย <laughs> นี่เป็นนิสัยส่วนตัวนะโอเคนะผมรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะผมผมเปิดขายไว้ในราคาแค่ สองล้านเก้าหมื่น บาทนะผมให้ของแต่งนี้ทั้งหมดเลยนะผมผ่อนหกปีอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวรถเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เนาะหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดอยู่ไกลไม่มีเวลามาก็เหมือนเดิมครับผมดูคลิปวิดีโอจบนะผมอยากจะได้ผมโอนเงินเต็มจำนวนเนาะเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวหรือว่าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์กริ้งกลางกันมาหรือว่าพี่ๆเพื่อนน้องท่านใดมีรถอยู่ที่บ้านอยากจะเปลี่ยนแนวอยากจะเปลี่ยนเวมาขับแบบนี้บ้างนะผมอยากจะมาแลกมาเทิร์นยินดีกับผมศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ